Commix Store สวัสดีครับ เห็นเรียบๆง่ายๆ เหมือนไม่มีอะไรแบบนี้ เครื่องนี้จบที่ 232,000 โดยประมาณครับ แต่ไส้ในมันค่อนข้างดุร้ายพอสมควร เอาตัวเคสก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเคสตัวนี้คือ NZXT H5 Flow 2024 สีดำ ดีไซน์ของ H5 Flow คือยังคงเป็นทรงสี่เหลี่ยม เรียบๆง่ายๆ ฝาหน้ามันจะเป็นรูกลมๆนะ มันจะเป็นรูกลมๆ รูเล็กๆๆๆๆๆมันทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นฟิลเตอร์ ไปในตัวด้วยเลย แต่จะกรองฝุ่นละเอียดละเอียดมากๆ ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เล่นเครื่องระดับนี้ น่าจะเล่นในห้องแอร์อยู่แล้ว ฝุ่นมากฝุ่นน้อยอันนี้อยู่ที่การ บริหารจัดการฝุ่นของบ้านคุณแล้ว ทีนี้ครับ CPU เครื่องนี้คือ 9800 X3D หนีไม่พ้นจริงๆ ณ วันนี้ผมขายอยู่ที่ 21,900 นะครับ ผมขายถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วผมก็ไม่กล้าขายแพงกว่านี้ ประมาณ 10 เครื่องหลังเนี่ยผมขายประมาณ 21,900 อยู่แล้วโดยประมาณ ก่อนหน้านี้เคยแพงกว่านี้นิดนึง แต่รู้สึกว่าไอ้เหี้ยแพงไปว่ะ เอาลงมาหน่อย นะครับ แล้วก็ค่อยๆเสิร์ฟให้ลูกค้าทยอยทยอยตามคิวที่ของมันเข้ามาถึงร้าน ยังลงไปขายที่ 18,900 19,500 อย่างนั้นเหมือนเดิมไม่ได้ครับณตอนนี้ไม่ได้จริง ราคามันค่อนข้างเดือดนะครับ แล้วของหายาก เมนบอร์ดเป็น ASUS TUF Gaming Plus WiFi ตัวนี้ก็หายากบ้าง หาง่ายบ้างแล้วแต่ช่วงนะครับ ส่วนการ์ดจอครับ งบขนาดนี้ 203,000 การ์ดจอแน่นอนครับ 5090 Zotac 5090 AMP Extreme Infinity ทีนี้ครับ RAM เป็น Corsair Vengeance DDR5 Bus 6,000 เป็น 32 กิกคูณ 2 ไม่มีไฟรวมแล้วคือ 64 กิก SSD 4 เทจาก Samsung 9 Samsung อะไรวะ Samsung 990 Pro 4 เท พัดลมในเครื่องนี้เติมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัว เป็น Noctua NF A 12คูณ25 เป็น PWM CHROMAX Black สีดำล้วนไม่มีไฟพันหน่อยๆ ใส่เข้าไป 6 ตัวครับ ดูดเข้าข้างหน้า 3 ดูดออกข้างบน 2 และดูดออกข้างหลังอีก 1 บวกกับซิงค์ลมเครื่องนี้นะครับ 9800 X3D อยากได้เย็นฉ่ำๆจัดไปเลยครับ ตัวท็อปของชั่วโมงนี้ Noctua U12A CHROMAX Black เหมือนกัน ซึ่ง ราคาของมันคือ 6,000 มีทอนนิดๆ คุณจะได้ซิงค์ที่ performance ดีที่สุดณเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะมีตัวใดบางตัวบางรุ่นบางยี่ห้อออกมาพยายามเทียบเทียม แต่ก็ยังสู้ไม่ได้เว้ย ถึงจะซิงค์ใหญ่กว่านี้2 tower ด้วยซ้ำบางทีแม่งก็สู้ไม่ได้ ไม่รู้Noctua มันใส่สารอะไรอยู่ข้างในนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นซิงค์ที่ชุบซิงค์สีดำมา แต่แม่งก็ยังเย็นบ้าบอจริงแต่ราคาสูงนะครับ ได้พัดลม 2 ตัวแบบนี้เลยประกบเป่า 1 ดูด 1 จากโรงงานในราคา 6,000 มีทอนนิดๆ หลังเครื่อง power supply คือ Thermaltake ตัวนี้คือ PF3 เป็น 80 พัท Platinum 1,050 วัตต์ งานหลังเครื่องแบบนี้นะครับ ตามสเต็ปนี้เลย 32,080 บาท ชอบไม่ชอบไม่รู้ นะครับ เอาเป็นว่าเน้นที่การใช้งาน เน้นที่งบประมาณ เน้นที่ความอยากได้ส่วนตัว เน้นที่ความพอใจ ถ้าคุณคุยกับเราแล้ว คุณตกลงปรงใจ คุณชอบผลงานของพวกเรา มาหา Commix ได้เลยนะครับ ไม่ขอพูดอวยยศสรรพคุณอะไรให้เยอะแยะ ผลงานมีให้ดูเยอะแยะมากมายครับ ลูดที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะครับ หรือ YouTube Commix มีผลงานให้ดูทั้งคลิปวิดีโอและโพสต์รูปภาพ มีเยอะแยะมากมาย อยากได้แบบไหนคุยกัน อยากได้ตรงไหนเป็นพิเศษ feeling ไหน โทนสีประมาณไหน หรือไม่เอาน้ำไม่เอาไฟยังไงบอกได้หมด แต่ที่สำคัญอยากให้เน้นถึงเรื่องการใช้งานเป็นหลัก งบประมาณมีเท่าไหร่มาคุยกัน หน้าตาประมาณไหน หยิบ reference มาให้ดู ถ้าทำได้แล้วออกมาดีเราจะทำให้ แต่ถ้าตัวไหนควรเลี่ยงณช่วงเวลานั้นๆ เดี๋ยวเราจะบอก ถ้าตัวไหนไม่ work ณตอนนั้นๆ เดี๋ยวเราจะช่วยตัดสินใจให้ ตัวไหนไม่ดีผมก็พักการขายครับ ตัวไหนที่ดีก็ขายกันยาวๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอยู่แล้ว ในอนาคตกำลังจะเป็นลูกค้าหรือกำลังตัดสินใจอยู่ ลองมองเราแล้วกันนะครับ งาน Commix รับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับ